ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มุนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน มาได้ข่าวแรกนะครับ Dogecoin มุ่งเป้าที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ วาฬก็กวาดไปแล้ว ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ พันล้าน คือ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านนะครับ โดยประมาณ ยังคงทรงตัวอยู่เหนือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเอาไม่อยู่นะ เนื่องจากตัวของ Ethereum เนี่ย น่าจะทุบถึง สองพันสองร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันสองร้อย ตอนนี้ลงมาเกือบ สองพันเจ็ดร้อย ละอ่ะนะครับ SHIBA INU นะ ก็จะเปิดตัวบัตรชำระเงินกำหนดการแจกชิปเนี่ยประมาณ อ่า หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ในช่วงแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นการซื้อขายเปิดตัวเรื่องของบัตรเครดิตโดยเฉพาะนะ ก็ข้อมูลนี้มาจากชิปนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า อันนี้โพสต์ลงใน X เลยนะครับ ก็ทำให้เห็นว่าชิปเนี่ยเริ่มที่จะทำเรื่องของเว็บสามนะครับ โดยผ่านตัวของเครือข่ายหรือระบบของชิบะเทียมนั่นเอง ข่าวต่อมานะครับ เนื่องจากเหรียญในเครือข่ายของปั๊มเนี่ย ก็ออกเหรียญเป็นตัวของ อ่า ปั๊มนะครับ ก็คือเครือข่ายของปั๊ม ดอทฟัน ก็ออกเหรียญปั๊ม จะเปิดตัวอีกอันหนึ่งก็คือ Mayhem นะครับ อ่า เป็นโทเค็นเฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย โทเค็นเปิดตัวบนแพลตฟอร์ม นับตั้งแต่ Mayhem เปิดตัวมีโทเค็นเฉลี่ยคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย โทเค็นต่อวันนะ ปั๊มก็ขึ้นไปประมาณ สองจุดแปดสอง นะ เราก็ไม่สามารถที่จะรักษาโมเมนตัมได้ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูด้วยกัน ต่อมาเป็นข่าวของ Verity Finance หรือ Wi-Fi นะครับ ตอนนี้ก็กำลังที่จะถูกระงับนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบโดยรัฐสภานะครับ นำโดยคุณอลิซาเบธ วอร์เรน กล่าวหาว่าการขายโทเค็นให้กับหน่วยงานในภูมิภาคเนี่ยที่ถูกคว่ำบาตรนะครับ อย่างเช่นเกาหลีเหนือ รัสเซีย อิหร่านนะ ระบุเมื่อวันพุธนะครับ ว่ามีการเกี่ยวข้องเรื่องของการก่อการร้าย ซึ่งเคสเนี้ยคล้ายกับซีซี่เลยนะครับ โดนเรื่องของการฟอกเงินแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็คือผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ เหรียญ Verity Finance มันเป็นเหรียญของทรัมป์อะนะครับ ของตระกูลทรัมป์มี backup อยู่เบื้องหลัง ต่อมานะครับคือ Verity Finance ได้รับการสนับสนุนจากทรัมป์เนาะจัดสรรเงินทุนใหม่ หลังจากละเมิดถึงความปลอดภัยนะครับเขาก็จะมีการจัดสรรเรื่องของงบประมาณต่างๆนะอันนี้ก็คืออ่า Verity ได้ระงับผู้ใช้บางบัญชีตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับหลังจากระบบการรักษาความปลอดภัยของบุคคลที่สามบกพร่องนั่นเองกำลังเริ่มจัดสรรเงินทุนใหม่นะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยต่อมานะครับเป็นข่าวของไลบ้าพุ่งกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันพุธนะครับขณะที่รัฐสภาอาร์เจนตินานะครับเผยแพร่งานความยาวกว่าสองร้อยหน้านะครับก็สร้างความตกตะลึงโดยกล่าวหาว่าผู้จัดทำโทเค็นและพันธมิตรทางการเมืองร่วมกันวางรับรอบนะครับในการลักพูเงินของลูกค้าฉะนั้นการค้นพบที่ระเบิดได้สร้างถึงการตกตะลึงนะครับทั่วคริปโตและการเมืองในประเทศด้วยของอาร์เจนตินาทำให้ไลบ้ากลายเป็นโทเค็นที่มีข้อถกเถียงมากที่สุดนะครับก็ไลบ้าตอนนี้อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัว สองสามสอง ดอลลาร์ก็เสียได้นะครับไม่ได้ไปต่อนะก็อาจจะต้องรอกันโอ้เยอะเหมือนกันเลยนะครับเอาล่ะก่อนอื่นนะครับผมก็ขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget นะครับท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Pepe ดอก สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝาก สามสิบ วัน ก็สามารถเข้าไปฝากได้ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่ม Amazing Moon Story แล้วก็ชิบะ อย่างชิบะ Pepe FLOKI นะ เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้
กระดาน MEXC เป็นกระดานสำหรับลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้งราคาถูกนะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน MEXC ติด สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วยนะเราก็กระดาน MEXC ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ เพียงแต่ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ในเดือนหนึ่งเราจะรับแค่ สิบ คนนะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย บาท
โอเคครับ ท่านใดสนใจนะ ผมก็จะมีเสื้อช่องนะครับ มีอยู่สามลายนี้เลยนะสามสี แล้วก็จะมีโลโก้อยู่ตรงหน้าอกนะครับ นี่ Amazing Moon Story นะ Coin New Moon แล้วก็ตัวของ Rich Moon Coin นะครับ เท่สวยนะ ใส่ตอนกลางวันได้นะครับ พื้นเป็นสีดำด้วย เหมาะกับในระยะเวลาหนึ่งปีเนี้ยนะครับ ใส่ออกนอกบ้านได้ แถมเสื้อนี้เป็นเสื้อกีฬาด้วยนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดพอเวลาออกไปเล่นกีฬาเนี่ย นะครับ เหงื่อมันจะไม่ มันจะระบายเหงื่อได้ดีนะครับ เหงื่อจะไม่กักอยู่ในบริเวณ เสื้ออยู่ที่ บริเวณข้างหลังของเสื้อนะครับ หรือบริเวณจุดอับที่มีเหงื่อเนาะ อันเนี้ยนะครับ ก็ลองดูผมลอง ในการราดน้ำนะ เอาละเอาน้ำนะราดลงไปในเสื้อ เสื้อเนี่ยแห้งเร็วมากๆเลย นะ ก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราก็หวังว่ามีมคอยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ